ค่าเฉลี่ยไม่น้อยกว่า 4 ส่วนมาตรฐานไม่เกิน 0.90 ของ Likert Five Scale นะมากสุดมากปานกลางน้อยน้อยสุด อันนี้ก็เป็น ค่าระดับความพึงพอใจ ก็เป็นตัว KPI ในเรื่องของการให้บริการได้ ค่าระดับนัยสำคัญนะครับกรณีที่เราทำไคเซน เปรียบเทียบผลก่อนหลังนะครับ อาจารย์ไปดูที่บอร์ดเรามีการทำ QCC ใช่ไหมครับใช่ไหม มีเห็นนำเสนอผลงานนะครับพวกนี้ก็ถ้าต้องการจะใช้สถิติที่ลึกขึ้นก็ต้องมีการทดสอบสมมติฐานดูถึงความแตกต่าง before กับ after ว่ามันแตกต่างกันจริงไหมนะครับ โดยใช้ระดับนัยสำคัญ 0.01 หมายความว่าผิดพลาดได้ไม่เกิน1ใน100หรือต้องถูกต้อง 99% นี้ในการเขียน KPI อาจจะมีการอ้างอิงมาตรฐานงาน มาตรฐานก็จะมี1 subjective standard คือใช้ประสบการณ์ว่า
ถ้าตัดห่วงที่1 นะครับเราทดลองนะ
ประมาณการ
ทดสอบสมมติฐานครับวันที่1ต้องให้ไป1ห่วงก่อนนะ ป้องกันเศรษฐีโกงครับเราก็จะได้หา1วันใช่ไหมครับรอดตายวันที่1วันที่2ตัดได้ไหมครับ ไม่ได้แล้วครับเพื่อชีวิตรอดทำไงดีครับยอมขาดทุนยอมไหมเอาชีวิตรอดให้วันที่2ก่อนครับ เรื่องจะยอมตายแค่วันเดียวใช่ไหมครับต้องยืดวันที่จะตายให้มันมากที่สุดครับ วันที่2ครับให้เศรษฐีไป5ห่วงนะครับยอมขาดทุนครับ ขอทอนกลับมา1ครับเศรษฐีได้เปรียบถูกไหมครับ จะได้หาย1วันรอดตายวันที่2ครับ วันที่3เหลือ1ห่วงใช่ไหม ก็ได้หาย1วันครับ สมองซีกขวาเข้ามาใช้วิธีการ trading ครับ
อืม
แต่ว่าตัดห่วงที่1ครับเราใช้วิธีการแลกครับ รอดตายได้3วันนะครับถ้าเรามารวมกันครับเราทดสอบสมมติฐานข้อที่2ครับทดลองตัดห่วงที่2นะครับรอดตายได้กี่วัน เก็บข้อมูลก่อนครับ เก็บข้อมูลครับ เราตัดห่วงที่2ครับ ก็จะเป็น1ห่วงดี1ห่วงตัดแล้ว5ห่วงติดถูกไหม วันหนึ่งให้ไป1ห่วงครับรอดตายวันที่1วันที่2ให้ไป1ห่วงใช่ไหมครับ วันที่3ครับให้ไป5ครับทอนกลับมาเท่าไหร่ดี
สอง
ทอนกลับมา2จะได้ขาดทุนน้อยสุดถูกไหม รอดไป3วันแล้วนะวันที่4แล้วก็วันที่5ตัดห่วงที่1รอดได้3วัน ตัดห่วงที่2รอดได้5วันครับ ทดลองห่วงที่3ครับจะรอดแล้วถ้าเราไม่ลงมือใช่ไหมมันก็จะไม่ค้นพบคำตอบครับ เหมือนกับที่คุณแม่ดร.สิริพนิชัยท่านกล่าวไว้ว่าเมื่อไม่เรียน ยายเล่าเราจะรู้ เมื่อไม่ดูยายเล่าเราจะเห็นเมื่อไม่ทำยายเล่าเราจะเป็นครับเพราะยากเข็นขัดสนจนปัญญาครับทดลองตัดห่วงที่3โอกาสเป็นไปได้สูงเลยครับ นะครับเพราะสัดส่วนจะเป็น1 2และ4ถูกไหม อัตราส่วน1ต่อ2ต่อ4ครับ วันแรกให้ของมีค่าน้อยไปก่อนใช่ไหมครับให้ไป เราจะทดลองทำไปพร้อมๆกันก็ได้ครับจะได้ไม่ลืมครับ อย่าไปคิดในใจทำให้เป็นรูปธรรมแล้วไม่ลืมเหมือนกับขี่จักรยานครับเห็นไหมมันก็ว่ายน้ำขี่จักรยานเป็นแล้วจะไม่ลืมตลอดชีวิตครับว่ายน้ำเป็นก็จะไม่ลืมครับตกว่ายน้ำบอกฉันลืมไปแล้วว่ายน้ำยังไงท่านจะจมแล้วอีก3วันลอยครับ วันที่1ให้ไป1ห่วงเนาะวันที่2มี2กับ4ให้อะไรดีครับ เศรษฐีจะได้โกงเราไม่ได้ก็คือแลกแบบ1 ต่อ 1เอา2ไปครับ1กลับมาถูกไหมรอดไป2วันวันที่3ให้ไป1ห่วง นะครับวันที่4ให้ไป4ครับ ทอนกลับมา3ครับก็คือ1ห่วงต่อ1วันนะเหมือนเราไปซื้อของเห็นไหม วันที่5ให้ไป1ห่วง วันที่6ให้ไป2ครับทอนกลับมา1ครับ แล้วก็วันที่7รอด ครับ อันนี้ก็ต้องการจะสะท้อนว่า ต้องใช้วิธีการครับคือเราต้องมีทางออกที่หลากหลายในปัญหาที่ค้นพบ
นะครับก็จะเป็น international ก็คือความเป็นสากล
ใช่ไหม
เพราะว่าของบริษัทเราก็ มีสาขาในส่วนของ Inac หลาย ๆ ที่นะครับ แล้วก็ในส่วน N ก็จะเป็น noticeable คือความเป็นโดดเด่น เราก็จะมีในส่วนผลิตภัณฑ์ที่มีความโดดเด่นทั้งในส่วนโฟมยางพลาสติกนะครับ แล้วก็ O observe
InnoAct ITH I ก็มาจาก Innovation หรือนวัตกรรม ซึ่งก็อาจจะพูดได้ว่าเป็นหัวใจหลักของบริษัทเรานะคะ N ก็มาจาก Neighborly หรือความเป็นมิตร ก็คือมีความเป็นมิตรกับพวกลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ Open Mind เปิดใจก็คือเปิดรับสิ่งใหม่ๆ เปิดรับ ความคิดเห็นจากลูกค้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ A Ability มีความสามารถ
Open Mind
ซึ่งจากทุกอย่างเนี้ยค่ะ ก็นำมาสู่ข้อ C คือ Competitive Advantage ก็คือมีการได้เปรียบเชิงการแข่งขันนะคะ
อันแรกก็คือ ผลิตผลิตภัณฑ์ที่ได้รับมาตรฐานตาม ISO 9000 นะครับ ในส่วนที่ 2 ก็คือ อุบัติเหตุต่างๆ ทั้งในส่วนออฟฟิศแล้วก็โรงงานเป็นศูนย์นะครับ แล้วก็ในส่วนที่ 3 คือความพึงพอใจของลูกค้า เราก็จะพัฒนา ในเรื่องต่างๆ เพื่อให้ลูกค้าพึงพอใจสูงสุดนะครับ
เราคิดนะคะ ข้อแรกก็คือการสร้างระบบบริหารแบบสากล อันนี้ก็จะหมายถึงการบริหารจัดการทรัพยากรภายในองค์กรนะคะ เช่นการพัฒนาบุคคล พัฒนาด้านทักษะการทำงานนะคะ ข้อ 2 ก็คือขยายธุรกิจและส่งเสริมการขายในระดับสากล ก็คือการขยายลายผลิตภัณฑ์ใหม่ แล้วก็การขยายตลาดนะคะ ข้อ 3 การพัฒนาคุณภาพสินค้าสู่ระดับสากล ก็คือพยายามให้เกิด defect น้อยที่สุดนะคะ ข้อ 4 การพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตและนวัตกรรม ก็คือด้านการนำเทคนิคใหม่ๆนะคะมาใช้ปรับปรุงการผลิตให้มีประสิทธิภาพมากขึ้น รวมถึงการคิดค้นนวัตกรรมเพื่อผลิตสินค้าใหม่อะค่ะ ข้อ 5 ก็คือการวางแผนการจัดซื้อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด
10 ข้อนะคะ เราก็เลือกมา 4 ข้อหลักที่เห็นกันน่าจะ
มาทดลองเพื่อฝึกปฏิบัติ
มาทดลองได้ค่ะ
ครับ
อันแรกก็เป็นข้อ 5 นะคะพัฒนาศักยภาพของบุคลากรเพื่อพัฒนาองค์กรอย่างต่อเนื่อง เราก็จะมีการจัด training แล้วก็ seminar ก็คือกำหนดให้แต่ละ ฝ่ายตามสายงานนะคะ ก็คืออบรม 20 ชั่วโมงต่อปี ก็คือให้เลือก แล้วก็มีจัดกิจกรรมพวก5ส QCC อะไรเงี้ยค่ะ เป็นกิจกรรมเสริมควบคู่ไปด้วย
ข้อ 6 ก็คือส่งเสริมกิจกรรมสร้างจิตสำนึกด้านความปลอดภัยนะคะ ให้ทุกคนเนี่ยตระหนักถึงความปลอดภัยในการทำงานนะคะ
Safety awareness
ข้อ 7 ส่งเสริมการสร้างความสัมพันธ์กับชุมชนและสิ่งแวดล้อมก็คือการไปทำกิจกรรม CSR กับชุมชนที่อยู่รอบๆเราค่ะ
แล้วก็ความพึงพอใจของลูกค้า อันนี้ก็เกี่ยวกับการขายของทางเซลล์อะค่ะ ก็จะเป็น customer evaluation ความพึงพอใจของลูกค้าที่เหมือนเรา ไปมี เขาเรียกว่าอะไรนะ
แบบสอบถาม
เป็นแบบสอบถาม questionnaire ค่ะ ให้ทุกเดือนให้ลูกค้าประเมินเราอะค่ะ โดยที่มีtarget ไว้ต้องมากกว่า 85% แล้วก็ทางพวกสินค้าอะไรอย่างเงี้ย product ก็จะลดการเคลมให้เป็นศูนย์นะคะ
ก็ข้อแรกนะคะจะเป็นเกี่ยวกับการสร้างระบบบริหารงานแบบสากลก็คือเราจะมีการจัดอบรมพนักงานตามลักษณะงานอย่างเช่นถ้าเกิดเป็นพวก งานทางด้าน R&D อะไรก็จะมีไปส่งไปพวกอบรมข้างนอกเป็นเฉพาะด้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มีการจัดประชุมทั้งในระดับภูมิภาคและระดับสากลก็คือ อย่างที่เราเคยมีก็พวก QCC อะไรอย่างเงี้ยค่ะคือจัดอะไรพวกนี้แล้วก็ ในอนาคตก็อยากจะให้มีการจัดตั้งพวกระบบ MIS เข้ามาแบบ ในที่ทำงานของเราค่ะจะได้ใช้แบบพวกไอทีให้มันมากกว่านี้สักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ต่อไปก็จะเป็นพัฒนาระบบ IT ให้เหมาะสมกับระดับสากล คือบริษัทเราตอนนี้ก็คือยังไม่ได้ค่อยใช้เอา IT อะมา ใช้ในงานให้มันคุ้ม ค่ะ ก็คืออาจจะลดพวก paperless ลดกระดาษอะค่ะ เป็นออนไลน์ทั้งหมดก็จะดีขึ้นนะคะ อีกหัวข้อหนึ่งก็คือการขยายตลาดภายในประเทศก็จะมีพวก Product ของเราที่มีมากขึ้นเรื่อยๆ แล้วก็จะมีการจัด มีการโฆษณามากขึ้น มีอัปเดตข้อมูลในเว็บไซต์ เพื่อให้ลูกค้าที่จะเข้าไป ดูProduct อะค่ะ คุณภาพว่าเอาไปใช้ทำอะไรได้มากขึ้น แล้วก็กิจ ออกบูธต่างๆ ตาม งานทั่วไปอะค่ะ
แล้วก็เรื่องของการขยายธุรกิจและส่งเสริมการขายระดับสากลก็คือว่าจะมีการ มีโครงการขยายตลาดไปยังต่างประเทศแล้วก็มีการวิจัยตลาดเพื่อที่จะดูว่า ลูกค้าต้องการอะไรจะได้มาต่อเนื่องมายังในเรื่องของการ แล้วก็มีการตรวจสอบ คุณภาพสินค้าอันนี้ก็จะทำโดยQA QC ตามปกติอยู่แล้ว ต่อมาก็จะเป็นการพัฒนาเทคโนโลยีการผลิตและนวัตกรรมตรงนี้เนี่ยเราก็จะมีการวิจัยพัฒนาเนี่ยให้มันตรงตามความต้องการตลาดโดยจาก มันจะเกี่ยวเนื่องกันนะคะคือมันจะเกี่ยวกับจากข้อบนที่ว่าวิจัยตลาดเราจะนำผลที่ได้จากการวิจัยตรงนี้มาพัฒนา product ใหม่ๆออกมา
คือเราจะมีเป้าหมายของเราคือการผลิตยางรถจักรยานยนต์ประหยัดน้ำมันมากกว่า เอ๊ะ <laughs> ประหยัดน้ำมันเพิ่ม
ได้มากกว่าเดิมใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ่า
แล้วก็มีการเพิ่มยอดขายด้วย แล้วก็คือ KPI ก็คือ 1 บุคลากรนำความรู้จากการอบรมมาประยุกต์ ซึ่งคือของหนูเนี่ยตอนนี้กำลังจะส่งวิศวกรที่บริษัทไปเรียนโปรแกรมเพื่อจะทำยาง 3D ซึ่งยังไม่มีใครทำกำลังจะเริ่มทำ นะคะ
วิทย์แรกก็เรื่องเกี่ยวกับบุคคลพัฒนาศักยภาพบุคลากร เรื่องที่2เป็นเรื่องการขยายภายในตลาด แล้วก็เรื่องที่3เป็นเรื่องความพึงพอใจของลูกค้า เรื่องแรกเนี่ยจะเน้นเรื่องของบุคลากรว่า มีการข้อแรกคือให้ทุกคนพนักงานทุกคนนะคะมีส่วนเข้าร่วมเกี่ยวกับกิจกรรม 5 ส โดยที่จะรณรงค์แล้วก็มีการอบรมให้เข้าใจถึงวิธีการปฏิบัตินะคะให้ได้ 100% คือพนักงานทุกคนจะต้องเข้าใจถึง 5S ซึ่งน้ำหนักก็จะอยู่ที่ 20% นะคะ
ใช้ในการผลิตยางใหม่ ซึ่งเราตั้งกันไว้ว่าประมาณ 2 แบบที่จะสร้างใหม่ขึ้นมาเพื่อจะรองรับการทำยางใหม่ตัวนี้ ก็ 2 ใช้เวลาในการทำ drawing ไม่เกิน 7 วัน ข้อ 3 ก็คือค่าเฉลี่ยความพึงพอใจของลูกค้าไม่น้อยกว่า 4 คะแนนจากคะแนนเต็ม 5 คะแนน
อันนี้หมายว่าหลังจากลูกค้าใช้แล้วใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ ก็คือหลังจากที่เราทำเสร็จแล้วก็ให้ลูกค้า
ประหยัดน้ำมันได้
test ซึ่งจะมีทั้งเรา test แล้วก็ลูกค้า test แล้วก็ข้อ
ด้วย
4 คือ maintain ลูกค้าเก่าให้ได้ 80% ก็คือจากลูกค้าเดิมที่เรามีอยู่อาจจะพวก Bridgestone พวกคาวาซากิอะไรพวกนี้อาจจะเพิ่มเข้าไปเป็นยามาฮ่าฮอนด้าเพิ่มเติมขึ้นไปอีกอะค่ะ
ครับครับ
ก็ข้อ 5 แสวงหาลูกค้าใหม่ให้ได้เฉลี่ยเดือนละ 2 ราย ปีละ 24 ราย ก็คืออันนี้มีการตั้งเป้าไว้ว่าอาจจะเพิ่มลูกค้าฐานตลาดไปมากกว่านี้ซึ่งมีอยู่เดิมอยู่แล้วอะค่ะ ค่ะ
ข้อ 2 พนักงานทุกคนจะต้องมีการอบรมตามสายงานของตัวเองอย่างน้อย 20 ชั่วโมงต่อคนข้อ 3 ก็คือหลังจากที่มีการอบรมพนักงานแต่ละคนแล้วเนี่ยหลังการอบรมได้มีการใช้ การอบรมครั้งนั้นมาประยุกต์ใช้กับงานเรายังไงโดยหัวหน้าจะเป็นคนประเมินให้จะต้องได้มากกว่า 70% ในเนื้องานนะคะค่ะส่วนข้อที่ 2 ก็เรื่องการขยายตลาดภายในประเทศตัวชี้วัดก็จะต้องมีการจัด Exhibition 4 ครั้งต่อปี 10% นะคะแล้วก็ 2 หาลูกค้าใหม่ต้องให้ได้อย่างน้อยลูกค้าเดือนละ 3 ราย ค่ะแล้วก็พยายามรักษาฐานลูกค้าเก่าให้ได้ 80 สุดท้ายคือมีการอัปเดต detail ครบทุกผลิตภัณฑ์ในเว็บไซต์คือเวลาที่ลูกค้าอยากรู้เรื่องผลิตภัณฑ์อะไรก็ตามสามารถเปิดดูเว็บไซต์ได้เลยค่ะข้อสุดท้ายก็คือความพึงพอใจของลูกค้า ตัวแรกก็คือ มีการประเมินผลความพอใจว่ามี feedback จากลูกค้าเนี่ยจะต้องไม่น้อยกว่า 85% ผลที่ได้รับนะคะที่ความพึงพอใจอันที่2เรื่องการเคลมจะต้องไม่มีการเคลมจากลูกค้าเลยไม่ว่าในเรื่อง Delivery หรือว่าเรื่อง ต่างๆการ service นะคะเป็นศูนย์แล้วก็ Delivery on time ก็คือต้องขนส่งให้ได้ 100% ตามที่ลูกค้าต้องการ